พิสูจน์ผลลัพธ์หนอนไหมไม่ตายคนก็รอด วันนี้ผมรชตมูลทรัพย์พาทุกท่านมาติดตามความก้าวหน้าการทดสอบทดลองการใช้อาหารพืชไลออนโกลไลออนกรีนครับตอนนั้นเราใช้อาหารพืชของเราฉีดพ่นทางใบไปที่ต้นหม่อนครับซึ่งเป็นต้นหม่อนที่ได้มีการปลูกเอาไว้เพื่อที่จะเอาใบหม่อนไปให้กับหนอนไหมกินครับซึ่งพี่สิงโตเป็นคนที่ทดสอบทดลองแล้วบอกพวกเราครับว่าถ้าหากว่าหนอนไหมได้กินใบหม่อนแล้วไม่ตายแสดงว่าผลิตภัณฑ์ไลออนโกลไลออนกรีนของเรานั้นปลอดภัยเนื่องจากว่าหนอนไหมนั้นอ่อนไหวต่อสารเคมีเป็นอย่างยิ่งเราก็เลยไปพิสูจน์กันครับและเราพบว่าหลังจากที่เราฉีดพ่นไลออนโกลไลออนกรีนไปแล้วนอกจากใบหม่อนที่จะมีขนาดใบที่ใหญ่ขึ้นมีปริมาณใบหม่อนที่ได้มากขึ้นแล้วครับสิ่งที่พบก็คือใบหม่อนเมื่อนำไปให้หนอนไหมกินครับปรากฏว่าหนอนไหมไม่ตายครับซึ่งโดยปกติคนที่เลี้ยงยืนยันว่าหนอนไหมนั้นจะตายเป็นจำนวนหนึ่งทำให้ผลิตผลที่ได้จากหนอนไหมเส้นไหมนั้นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแต่หลังจากที่ได้กินใบหม่อนที่ฉีดพ่นด้วยไลออนโกลไลออนกรีนของเราแล้วปรากฏว่ากินและตัวโตขึ้นมากๆและที่สำคัญครับเราได้พบว่าปริมาณไหมที่ได้จากตัวหนอนไหมนั้นเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่าตัวครับนี่คือผลลัพธ์จากการทดสอบทดลองการใช้ผลิตภัณฑ์กับตัวหนอนไหมซึ่งอ่อนไหวต่อสารเคมีหมายความว่าถ้าหนอนไหมไม่ตายคนซึ่งเป็นผู้บริโภคทั่วไปนั้นก็ย่อมที่จะปลอดภัยจากการใช้ไลออนโกลไลออนกรีนครับ